สบายดี
มักปวดแขนปวดขาปวดกระต้นกระโต
พี่น้องมื้อนี้ คนสาวมิ่นคนงาม
สบายดีเด้อ เอฟ ซี แซลมอน สาวลาวบ่าวอีสาน สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังกินเฮ้ย
แกงเห็ดละงากแกงเห็ดละโงก
ละงากเลยบอก
แกงเห็ดละโงกพี่น้องมีแต่ดอกจุ่มๆมายังลูก
มันอันนั้น เห็ดเบื่อ
บ่เบื่อ เฮ็ดละโงกขี้กระเดือน สิเฮ็ดซั่วไก่
เออโดยโดยชอบเลยลูก
แม่มอนกำลังแกะ
โอ้ยชอบเองเลย
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดซั่วไก่เด้อพี่น้องเด้อ
ปีกไก่เด้อซั่วไก่
แม่ซีกน้อยๆนะกว่าซอนใหญ่แท้ๆมึงแน่นี่
โอ้ยทำนี่แหละพอดีเลยสัน
ต้มไก่ นางอ้นมันก็ซื้อไก่ข่อยซื้อเห็ดละโงก
ต้มซั่ว
คอยเป็นผู้แกงพี่น้องคอยเป็นผู้แกงเอ้ย
เออ เป็นสายตูด
สายตู่เป็นผู้แกง
เออ เป็น
คนละไม้คนละมือช่วยกันนะ
สายตูด
หาวนไปวนมาอยู่เลย
อ้นซั่วไหมไก่คู่สิถ่ายคลิปนี่ เออโซ่พี่มือดู
ไม่ขี้ข้านมันเลย
อ้าว ก็คู่ขี้ข้านกูอยากใส่
โอ้ยชั่วที่นี่ซะจะขอขวดพริกป่นใส่แค่นั้นน้ำมันพอดีแล้ว
เออผักหอมกับซอย
เอานี่ลงจบบ่ต้องเติมมีอย่างอีกเด้อ
อืม
มันพอดีเลยน้ำต้มค่ะ
มาล่ะ
เอาแต่ข้าวคั่วพริกป่นผักหอมแค่นั้น
ใส่น้ำปลาสักหน่อยมันจะใส่พริกผัดจาง มันเจ็ดให้เผ็ด
เบ่งไว้ก่อนเด้อก่อนใส่หมกพริก
ตักเอาแล้วแหละ ในเด็กน้อยอ่ะ
ลูกข่อยนะ
ไม่เรียกวนแมวล่า ใส่บะเสริม
ใส่น้ำหอม
ใส่เลย
หอมอะไรอย่างแซ่บนะแม่ ตัวไก่ใส่ผักเสริม
ใส่เลย
ผักบัวผักหอมอะไร
ไอ้ยะ
เอาอีกเลย
<laughs>
มีผักแก้ว
ไม่ยากเลยซอยหอมเป็นผักเอา
แค่น้อยๆเด้อแม่ ตักเอาแล้วแล้วอ้นตับไตไว้ให้เด็กน้อย
เออน้ำมันนะเฮ้ย
อืม ตักใส่ถ้วยไว้เลย
ใส่ถ้วยไว้
แล้วก็มายุบเอาเนื้อใส่มันมีแม่ แค่นั้นแหละก็พอ ไปเด็กน้อย ซั่วไก่พี่น้อง ซั่วไก่พี่น้องเห็ดละโงก ใส่ข้าวเบื่อบ่เฮ้ย
ใส่ให้แล้วเฮ้ยบางคนก็แกงน้ำใส่บางคนก็แกงใส่ข้าวเบื่อบางคนก็แกงใส่ยานาง
อืมแล้วแต่ผู้มัก
เออ แล้วแต่ผู้มาก
อืมเอาผัดแกงน้ำใสใส่ผัก
แกงอะไรก็ได้
แกงน้ำใสใส่ผักติ้ว
น้ำใส่จังได
โอ้
เออข้าวเบื่อยังลูก
ใส่ข้าวเบื่อ
มายัง
อืม
มายังไปเอาไป
นี่น้ำต้มไก่สีซั่ว
มันมาจะใส่บ่
ต้มไก่ใส่แม่เป้งพี่น้องอืม
ไปเอาลูก รถลูก
มันสิแปลงไว้ให้ลูก
สิบสามสิบเอ็ดแปดเก้าบอกเลยลูก ไปสิบสามสิบเอ็ดแปดเก้าไป
อีหยังสามสิบแปดเก้า
รหัส รหัสจอโทรศัพท์บอกลองบอกหวย ไม่ใส่ตับมัน
นั่นแหละ
น้อยเนี่ย
ใส่ยังแน่ล่ะนะหมอ
ครบเลยดิ แล้ว
แล้วอะไร
อืม
อ๋อ ยังไม่ทันใส่เนื้อมัน น้ำซั่ว
อ่า พอดีแล้วน้ำมัน
นัวแล้วเนาะ ซั่วไก่พี่น้อง เอาซีนมันมาใส่บัดนี้
พี่น้องเด้อ
เออจักรถ
เอามือเขี่ยเด้อ
เป็นยังดอก
กินเองนะ
อืมเฮากันเอง
โอ้กระดูกตัวนี้คอเด้อ
อืมเอาไปรถ
เรียบร้อยคาลนจ้าอืมพี่น้อง
คนเฮ้ยคนคน แซ่บเลยเนาะเฮ้ย
นะนำน้อยพวกกระจัก
พอดีละ
อืม
ซั่วไก่ขาดผักแพรวเนาะ แต่ว่ามันได้ผักเสริมอยู่เป็นยังดอกแซ่บอยู่ดอก อืมพี่น้องซั่วไก่
แซ่บพี่น้อง
อืมโอเค แล้วแล้วซั่วไก่ แกงเห็ดระโงกพี่น้อง
กินพี่น้องกิน
มามากินข้าวกันบัดนี้
โอ้จบแล้วหนังเฮียนอนุบาล
เออหูจักกวมแท้อืม
เมฆเอ้ย
อืม
ลุงเอ้ยลุง
กินลูก
คนอีกันนะ
เอาโน่ออกมามาป้อนเข่า
สบายดีพี่น้อง
ต้ม แล้ว
มามามากินข้าวบัดนี้ มาพี่น้องมา
นั่งก้อนหมูแล้วก่อนนะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นั่งก่อนเดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก่อนเล็กค่ะ
ตัวไก่
เอาเอาเอาปังย่างข้าข้ามเข่ากัน
ตัวไก่มันจ้างเลย
เอา
จะมีตัวไก่
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
เอ๊ะ
มาเลย
ภายนอกสิถูก
มานั่งเลย
ผิดไปแม่ไปกินน้ำเอื้อนเลยผิด
เลข
บุกินบุกินเลย
เขาบ่ซื้อแล้วเขาบ่ได้ซื้อ
กินอะไรลูกนะ
เอามากิน
สบายดีพี่น้อง กินไส้ได้ขอจากสบายกินครัวน้ำคุณเจ้าได้
แซ่บขนาดแกงเห็ด
แต่บุกิน
แซ่บหอมปลาแดก
แซ่บเลย อืมคนย่องเจ้าแกงเห็ดแซ่บ
มื้อนี้เฮ็ดละโงกอืม บ่แม่นเฮ็ดละโงกแท้
ผมว่าได้คอยลูกกินแล้ว
อืม
ดูเขากินหยอกทำไม่ได้ สามดอกอะ
ไม่ยาก หนึ่ง สี่ รัก
แมวอ้าวก็เรียกแมวถือถือกันมา
กูบ่ได้ซื้อเลขบ่ได้เล่นเลขมึงเอียน อืม
อืมหา ให้ดูดีนำถีบให้เพลงอีหลี
กูเว้าซื่อๆ
ละหนึ่งอีหลี
กูเว้าซื่อๆลำจิตมันจับเลขกู รักเก้า
อืมหา
มาเลยแม่มึงสิไปดอยยังไง
มากเนาะ
ตั้งมันบอกค่ะเลย
มันยังเลย
เฮ้ย
มันอื่นแมวแม่
นั่นแหละบุเคยเห็นมันอุ้มจะเถื่อไปอยู่
อืมมันก็ว่าเห็นมันไม่กิน รักหนึ่งเล็กน้อยเนาะ
รักเก้า
อ๋อเก้า
เปล่า ทุกกินคนละถั่วถูก
แล้วก็มันตากลายบัว
มันกินแล้วนะ
ไม่รู้นะเดี๋ยวกลัวตัว
คือน้ำเลยเฮ้ยไปตักน้ำให้ก่อนโอ้ย
เผ็ดบะจ๊อก
รสแกงเผ็ด
กินเก่งเนาะ
เขาเจาะไม่ซ่อนเนาะเฮ้ยมันยังไง
กินเผ็ดไรเนาะ
เออกินเผ็ดได้เด้อเฮ้ย
เก่งเนาะ
ดูอ่ะ
กินเผ็ดได้ได้นางนี่ค่ะ
เอาบะหู
ตัวเองก็กินได้จำน้ำเอาแต่ถ้าที่สดเราบ่เอา
สดอันนี้
บ่สด มันน่ามันบ่ปานใดดอก
กินอะไรนางลูกเด้อ นางกินอยู่นี่แม่อยากเห็นอยู่กินข้าวลูกบ่ลงไป กินอยู่นี่ สิไปใส่ อืมกินอยู่นี่แหละ แม่บ่ฮู้ว่าเจ้าสิกินจากหยัง
มาทำไมที่บ้า
กินอิ่มซะก่อนยังไป
ใส่ชูรสมันประหยัดข้าวบ่เฮ้ย เขาใส่วิตามินให้อยู่มั้งใส่ โอเควินจนแก้มป่อง กินนะ
เอาไปตรวจสุขภาพอยู่ไทย
เอาละ
โอ้
ต้องตรวจซะก่อน
มามาลงมา
เอามาในแม่อ้นน้อยมึงไปยืนยังไง
มาพี่
มันยันจ่อยเออ
ออนซอนหมอโต
แม่มันเหลืออัน
ออนซอนถาม
นึ่งยังล่ะพากันนึ่งยัง
เดียว ไม่ได้เหลืออันเดียว
พ่อลูก
อ้วนไรกูอยากได้หรอกกูอุ้มมันบาดมันเลย
พอแล้ว ลูกกินไปลูกไง นี่นะลูกลูกจะมากิน
สบายดีพี่
เด็กน้อยมันอ้วนมัน
พี่ลูกมามันกว้างพี่ไว้มัน
น้อง
เป็นตาหักมันอ้วนได้
จังเย็นๆพี่มานั่งพี่
เป็นทหารดอกใจมัน
มันแคบลูก
บ่นั่งลูก
น้อย
มึงอย่ามา
บ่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 นั่ง
ยุง
มาพี่มาพี่มานั่งพี่ค้าแม่พี่มามา
อืมนั่งกินมันเย็นๆพี่ลูก
บ่นั่งเด้อให้
มันร่วงเหรอ
มาพี่นั่งมา
มันไปหาปากอะไร
มานั่งมาก่อนมา
มาพี่
เออกูใส่ระวังเด้อเห็นหำเห็นตัวเด้ออย่าโยกขึ้นมันเห็นหำมันอืม
เอามึงกระตัดเอาดิ มึงกระตัดเอาดิ
อืมมาตัด
อ่ะ
ตัด
มาพี่ลูกมาพี่ลูกมา ลืมบอกอ้ายมันเอาอันอื่น
มันหยัง
ส่งมันบ่น่ะ
มันมา
มาให้ลูกกินเลย
ส่งแบบนี้ใส่รถใส่รถ
รู้หนึ่งนางสูง
กินข้าว
ไปเย็น
สบายดีสบายดีจ้า
ข้าวก่อนนะลูก
อืมแต่ตา
กินลูกกิน
กินอะไร เป็นหอยตีนหน่อยถือถ้วยหากระฝั่งมัน
นางน้ำทิพย์ ตีนลูก
เอ้า
ไข่ก็จะสดมันเนี่ย
แต่มาคือกินหลายคน
กิน
อืมญาติกันกิน
มึงกินยังเฮ้ย
ทำ
โอ้ยบริยากแล้วกูไปลงตลาดแล้วค่ะว่าแล้วมัน มันหูนี่แหละดิ
เรียนกับ
เพชรลูกอาจจะกินบ่ได้
เมื่อมาแรงเลยนะ
มีใส่หมูนะ
มาแรงกูมา จะกลับตอนสามทุ่ม
อืมมีอะไรบ่
มีคนมาหับครูสามสี่ด้วยเนาะครับก็มาหับว่ะ
ถาม
สบายนะแม่ มีคนหับมาส่ง
ไม่งั้นหรอ ใส่เฮ้ย
เราเอา เอาตก
แซ่บบ่ลูก สดน้ำไหนล่ะ
เกลือ
บอนนะมันก็บ่แบ่งเอื้อยมันในความอยากเขา
อืม บ่เกลือกัน
ฟันหาเนี่ยมามันกินมันอีก
นะครับวิตามิน ทุกเดือน ทุกเดือนทุกเดือน
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
บำรุง
ยังเคยไปฉีดวิตามินบ่
เออไปซักวิตามิน วิตามินนั่นนี่แหละยานี่แหละ วิตามินเด็กน้อยนี่แหละ หัวมันมีเลย
ไปไทยกูนะเนี่ยมันแน่นอนนะ
อันนี้ก่อน มันจะไปไทยเนาะอ้น ขามันนี่ทุกคนแล้วเนาะเลย
ไทยบริหารหลายเด้อหมอรัดนะ
ลองเบิ้งหน่อยคุณเบิดหลาย
หมอหลายเอาพากันไปตรวจแล้ว หมอหลายมันก็พันไปสองพันเฮ้ย
เห็ดยังพันปลายอ่ะ
พันละนะไปแต่หาโมงเช้าเลย
พันปลายนะเห็ดยัง
ตรวจเลือด ตรวจเลือดแล้วก็ มืออื่นก็ไปเอาคนเลือดไปเอาคนเลือดแล้วเขาก็บล็อกแล้วก็ เขาจ่ายยาค่ะ
ใจห้อยคือพันผัก
เอ้ยเขาให้อันนั้นได้เขาบ่ให้เจ้าคือบ้านเขาได้
กูเห็นรูปบักหลาน้อยไปเบิดสามหมื่น หลัด
เขาบ่ได้อันนั้นได้
เป็นไผวัดซื่อ
อืมอันนั้นเป็นไข่อันนั้นเป็นไข่ไปอันนั้นเสียรายอยู่แล้วนะอันนี้เขาไปตรวจโลด ไปตรวจเฉพาะแต่เลือดเออตรวจเลือด
ๆตรวจเลือดเนาะ
มันยังไขวัดคือทางกระดากระโดดของมึง
อืมเบิดสามหมื่น
เอา วัคซีนเขาดิเขามีวัคซีนเขา ซักบอก็ว่า
อยู่นอนสองคืนหนึ่งมาล่ะ
อืม ยาเขาบ้านเขาเนี้ยนั่นนะ
ดีเลยจากชมโจมไป นอนโรงพยาบาลสองคืนตุ่มต่ำเลย
เอาน้องหักกู
มันอินเตอร์บ่
บอ
น้องหักกูอะนะ
มุกดาหารนั่นแหละคือนี่แหละพาไป
น้องมันเป็นเปีย ห่อนย่างมันเป็นเปียห่อนย่างมันเป็นเปียคลำแทคลำว่าแล้วก็
เอาแล้วเห็ดอันเป็นตะเบื่อตายเลย
ลองไปหมุกมึงดูไปกวดอยู่หมุกไปเออสิพาไปว่ะ
เฝ้าหาเสียมขุดกูแล้วสู
เลยพามันไป
ได้ดอกดีบ่
เบื่อเฮ็ดมาแม่น พุด แล้วก็ทมไป
หมอ
เรือตะคอ
หมอว่าขาดสารอาหารให้เจ้ากินโลดบ่ต้องคลำหยัง
ไผ่เลย
นั่นมันเห็นคือหมอบอกนั่นเศร้าเลยเป็นเปีย
ไผ่ อืม
น้องห้าม พามไปกวดจมูกให้ละ
กูกินไปหลายเติบ
กินโลดจะอยากกระลำจะอยากยังให้เจ้ากินเอ้าเศร้าเป็นเปียเลยมันกะกระลำลายจะเป็นเปีย การทานอาหาร คนจะจ่อเป็นมาลองจ้องจอยฮะ
พวกก็คืออยากขาดคือการอาหารเนาะ
มันสิขาดยังมันหิวมันไปซื้ออีก
เอามันเรือเรา เอามันเรือแล้วค่ะ
แคลอรี่เต็ม เอาละพี่น้องคลิปนี้กับพ่อสำเนียงเด้อ เราพ่อเอามัน
จะจ่อยแห้งๆ
ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุกกำลังใจอย่าลืมฝากติดตามช่องช่องนั่นก็เฮ้ย
ส่องมินอินดี้พี่น้อง
อืม อืมกันเมีย
มินอินดี้เจ้า
กะมาโทรหากันกะมาหาพ่อกันถ้าไปโทรกับอะไรมาพี่น้องเอ้ย
โทรนำบ่
อืม ต่างคนก็ต่างมีภาระเนาะอืมโอเค